ร่วมสื่อสารงานรัฐพัฒนาประเทศไทยในรายการ ประเทศไทยก้าวหน้า ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงนี้ของรายการครับคุณผู้ฟังผมจะมาพูดถึงในเรื่องของสลากดิจิทัลขยายโอกาสผู้ขายสร้างความเป็นธรรมผู้ซื้อ keyword หวยราคา แปดสิบ บาทเป็นจริงได้ไม่จกตานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลราคา แปดสิบ บาทเป็นหมุดหมายสำคัญที่รัฐบาลมุ่งหวังให้เกิดขึ้นจริงจากปัญหาสลากแพงที่เรื้อรังมาหลายปีนะครับและช่องโหว่ทั้งปัญหาวงจรสลากช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับปัจจัยต่างๆล้วนทำให้รัฐบาลต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาปราบปรามสลากเกินราคาควบคู่กันเช่นกันนะครับเพื่อแก้ไขและบรรเทาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทั้งผู้ค้ารายย่อยและผู้ซื้อมาโดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับสำนักงานกองสลากได้มอบของขวัญปีใหม่เป็นโครงการสลาก แปดสิบ ซึ่งเริ่มจำหน่ายงวดแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรีพร้อมขยายภูมิภาค หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศนะครับวงจรสลากแพงปัญหาที่รัฐต้องแก้ไขนะครับซึ่งในหัวข้อตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาสลากแพงที่ไม่ว่ากี่รัฐบาลเข้ามาต้องพยายามแก้ไขปัญหานี้ทั้งหมดระยะเวลาที่เรื้อรังมาหลายปีประกอบกับช่องโหว่บางอย่างทำให้ปัญหานี้ไม่จบไม่สิ้นนะครับสาเหตุของปัญหาทั้งหมดที่ทำให้สลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาเนี่ยประกอบไปด้วยโครงสร้างราคานะครับช่องทางการจัดจำหน่ายการเปลี่ยนมือของสลากความเหมาะสมของสัดส่วนการจัดสรรและการกระจายสลากและปัญหาการขัดกันแห่งผลประโยชน์ในระดับนโยบายนะครับซึ่งปัญหาสำคัญของวงจรสลากแพงตัวนี้เนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือการซื้อขายสลากแบบขายขาดถ้าผู้ที่รับซื้อสลากขายไม่หมดจะไม่มีการซื้อสลากคืนนะครับทำให้ผู้ค้ารายย่อยต้องแบกรับต้นทุนค่าใช้จ่ายซึ่งส่งผลต่อราคาสลากที่อาจสูงขึ้นเพื่อคืนทุนหากขายสลากไม่หมดนั่นเองนะครับข้อที่สองก็คือการจำหน่ายสลากผ่านพ่อค้าคนกลางที่เรียกกันว่ายี่ปัวซาปัวซีปัวโง่ปัวเนี่ยที่คอยรับซื้อสลากจากผู้ที่ได้รับสิทธิ์โดยจะซื้อแบบยกชุดในราคาใบละแปดสิบบาทจากนั้นยี่ปัวจะนำไปขายต่อให้กับผู้ค้ารายย่อยที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในราคาที่บวกขึ้นกว่าสลากจะมาถึงผู้ซื้อหรือประชาชนก็มีราคาเกินแปดสิบบาทขึ้นไปแล้วนะครับ ในข้อที่สามก็คืออีกหนึ่งกลไกตลาดคือการจัดเลขชุดเพิ่มยอดขายโดยปกติคอหวยมักจะมีเลขเด็ดประจำงวดที่ได้จากการแชร์เล่มสลากในกลุ่มเลขสวยต่างๆนะครับเป็นกลไกในการปั่นราคาที่ผู้ค้าสามารถนำมาจัดชุดและเพิ่มมูลค่าของสลากได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง ทางรัฐบาลก็ได้พยายามที่จะแก้หวยแพงในรอบ เจ็ด ปี เพื่อเปิดโอกาส ให้ให้ผู้ค้ารายย่อยหรือผู้ค้าสลากตัวจริงเนี่ยได้โควต้านะครับการเดินหน้าแก้ไขปัญหาสลากเกินราคามีความเข้มข้นและเป็นรูปธรรมมากขึ้นโดยใช้มาตรการต่างๆแก้ไขปัญหาที่เรื้อรังมาเป็นเวลาหลายปีนะครับโดยมีโรดแมปการดำเนินงานสามระยะนะครับโดยระยะที่สามอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะครับปัจจุบันนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ มีข้อมูลแค่สองระยะนะครับซึ่งระยะที่หนึ่งคือการจัดระเบียบและการบังคับใช้กฎหมายนะครับโดยจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ปรับระบบการจัดสรรสลากตัวแทนรายย่อยให้เหลือรายละห้าเล่มเท่ากันหมดทุกคนโดยให้เฉพาะนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรและองค์กรการกุศลและองค์กรคนพิการเท่านั้นในข้อที่ หนึ่งจุดสอง ครับปรับสัดส่วนเพิ่มกำไรให้กับตัวแทนจำหน่ายโดยเพิ่มส่วนลดให้จากเดิม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรฉบับละ ห้าจุดหกศูนย์ บาทปรับเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรฉบับละ เก้าจุดหกศูนย์ นะครับเท่ากับต้นทุนใบละ เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ บาทเป็นการเพิ่มกำไรให้ตัวแทนรายย่อยได้มากขึ้นนะครับ ข้อที่ หนึ่งจุดสาม ครับเปลี่ยนแปลงรางวัลสลากปรับรางวัลเลขท้ายสามตัวจากเดิมสี่รางวัลเปลี่ยนเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวสองรางวัลและรางวัลเลขหน้าสามตัวสองรางวัลเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของสลากเลขไม่สวยขายไม่หมดนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับก็คือเพิ่มปริมาณสลากต่องวดตามความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นโดยงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับได้เพิ่มปริมาณสลากเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองเก้า ล้านใบเพิ่มขึ้นจากงวดที่ผ่านมา เก้าแสนหนึ่งพันห้าร้อย ใบนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับการจัดระเบียบและบังคับใช้กฎหมายก็คือใช้มาตรการทางกฎหมายบังคับใช้ในกรณีที่ตัวแทนจำหน่ายและผู้ซื้อจองล่วงหน้าไม่ปฏิบัติตามสัญญาและเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสลากเกินราคารวมถึงการไม่จำหน่ายสลากปลีกด้วยตนเองแต่นำไปขายตอนให้แพลตฟอร์มเอกชนต่างๆจะถูกยกเลิกสัญญาตัวแทนจำหน่ายและยกเลิกการเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ยกเลิกไปแล้วถึง สองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ ส่วนใน โรดแมป ในระยะที่สองตอนนี้ครับก็คือเป็นการปรับแผนและทิศทางการจำหน่ายสลากนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งครับจัดให้มีโครงการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านธนาคารกรุงไทยควบคู่ไปกับระบบจำหน่ายผ่านตัวแทนระบบเดิมทำให้สลากกระจายไปทั่วประเทศผู้ค้าสลากเข้าถึงสลากได้ในราคาทุนโดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านคนกลางอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมแล้วก็ในข้อที่สองก็คือจำหน่ายสลากดิจิตัลผ่านแอปเป่าตังเมื่อถูกรางวัลสามารถ สามารถเลือกรับรางวัลผ่านการโอนเข้าบัญชีของทุกธนาคารได้ภายในสองชั่วโมงซึ่งสะดวกง่ายไม่ยุ่งยากนะครับทำให้กระแสตอบรับดีอย่างต่อเนื่องนะครับ